อ่ะ กรณีของคุณวรภัคธัญญาวงศ์นะครับ ที่ออกมาประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้นะฮะ ก็เมื่อวันก่อนนะครับ ก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ เพื่อไม่ให้เรื่องส่วนบุคคลเนี่ยกระทบกับคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ลาออกไปนะครับ ซึ่งตอนหนึ่งเนี่ย อ่า ทางคุณวรภัคเนี่ยได้ชี้แจงความสัมพันธ์กับเบนจามินมาเออร์ เอ่อ เบอร์เกอร์นะครับ ว่าเอาจริงคือรู้จักกัน แล้วรู้จักกันเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกัน พร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยสนับสนุนการทำธุรกรรมผิดกฎหมาย และบอกว่าจากการกล่าวหาว่าภรรยาของคุณวรภัคเนี่ย เอ่อ คือไปรับเงินรับคริปตงคริปโตอะไรมาเนี่ยหลายล้านเหรียญเนี่ยไม่เป็นความจริง คุณวรภัคก็ยืนยันว่าภรรยาของตนเองไม่เคยมีบัญชีคริปโตใดๆ ทั้งสิ้นทั้งในอดีตและตอนนี้และไม่เคยรับผลประโยชน์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้เลย ต่อมาครับก็มีบล็อกบล็อกหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่าคุณวรภัคเนี่ยถูกตั้งสอบเครือข่ายอาชญากรรมชุดเดียวกันกับที่เคยจ่าย สองจุดเก้าสี่ ล้านดอลลาร์ให้กับภรรยาในรูปแบบเงินดิจิทัล หลังจากนั้นนะครับคุณสฤณีอาชวานันทกุลผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ก็ออกมาโพสต์นะครับพร้อมเผยแพร่ว่ามีคู่หูนะครับของทอมไรซ์ได้ออกมาเปิดเผยเอกสารสิงคโปร์ แปดสิบสี่ หน้าที่ชี้ชัดมากเรื่องการโอน credit fund ไปให้เอ่อ เบต้าเวิร์ส นะครับ หรือว่า เอ่อ กูคอย ใช่ไหมฮะ แล้วก็จ่ายเงินเป็นคริปโตนะครับให้กับภรรยาของคุณวรภัคและ
ค่ะ
เอ่อ ภรรยาของเบนสมิธด้วย ทางคุณสฤณีก็เรียกร้องให้ทางสำนักงานกลตนะครับ ประสานความร่วมมือกับ เอ็ม เอ เอส สิงคโปร์นะครับ ขอเอกสารนี้มาหน่อย มาแจงหน่อย มาแฉหน่อยว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อืม คุณสฤณี
ก็อันนี้ก็เราจะไม่ออกดิฉันจะไม่ออกความเห็นเรื่องนี้เพราะดิฉันไม่มีความรู้คุณพงษ์
เออ ครับ เออ
<laughs>
แต่ แต่คนที่ออกความเห็นครับ เจ้าตัวฮะ คุณวรภัคก็เลยเข้า
เออใช่ คุณวรภัคเนี่ยไปตอบในโพสต์คุณสฤณีเลยนะ
อืม ใช่ คุณวรภัคเม้นแบบนี้ว่า คุณสฤณีครับ ผมยินดีจะนั่งคุยต่อหน้ากันและกัน เออ ถ้าคุณมีเอกสารหลักฐาน เอาเอกสารหลักฐานมาเปิดให้เห็นกันเลย จึ้งๆจะๆ ว่าภรรยาผมเนี่ยเคยรับเงินคริปโตนะครับ เพราะเราไม่เคยรับเงินอะไรที่ว่านี้เลย เออ การนำเสนอข่าวที่เขียนลอยๆมาเผยแพร่โดยไม่มีเอกสารหลักฐานของจริงมายืนยัน ทำให้ผมเสียหายครับ ผมชื่นชมและติดตามผลงานของคุณสฤณีมาตลอด แต่อยากให้เขียนโดยปราศจากอคติ และให้เป็นบทความที่มีข้อเท็จจริง ที่เป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับ ยินดีนั่งเล่าข้อเท็จจริงทุกอย่างให้ฟังเลยครับ เพราะผมไม่มีอะไรต้องปิดบัง ถ้าสะดวกคุณสฤณีครับ เรียนเชิญที่บ้านผมนะครับ จะได้รู้ว่าพวกเรามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง <chuckles> <chuckles>
ส่วนคุณสฤณีตอบว่า
เออ ขอบคุณที่มาเม้นต์ในเม้นต์นี้นะคะ คุณวรภัค แต่อยากเสนอว่า เจอกันส่วนตัวสังคมน่าจะไม่ได้ประโยชน์อะไร คุณวรภัคน่าจะชี้แจงต่อสังคมและการสอบสวนของกรตและ เอ็ม เอ เอส จะตรงจุดกว่าค่ะ เพราะตัวเองก็ไม่ได้มีเอกสารหลักฐานอะไรเลย แค่ติดตามการทำข่าวเจาะของคุณทอมไรซ์ แล้วก็เรียบเรียงมานำเสนอเท่านั้นค่ะ คุณวรภัคคะ คุณวรภัคไม่จบมาอีก เออ มาตอบอีกครับ การติดตามทำข่าวที่นักข่าวฝรั่งเขียนข่าวหากิน แล้วพยายามประโคมข่าวอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้คนมาจ่ายเงิน ได้รับประโยชน์จากความเสียหายของผู้อื่น มันยุติธรรมแล้วเหรอครับ คุณสฤณี <chuckles> แซ่บเนาะ
<coughs>
เออ นะฮะ
ส่วนคุณสฤณีก็บอกว่ามันแย่มากๆเลย สื่อมวลชนประเทศนี้มาตรฐานตกต่ำ แทนที่จะไปสืบแสวงหาข้อเท็จจริง
เออ
กลับเอาบทสนทนาระหว่างดิฉันกับคุณวรภัคไป
เออ
นำเสนอข่าวต่อในลักษณะข่าวปิงปอง สื่อประเทศนี้มันช่างน่าสิ้นหวัง
เออ
แฮชแท็ก สังคมหน้าด้าน
เออ
<chuckles>
<laughs>
แต่แต่คุณผู้ชม ดิฉันคิดว่าสิ่งที่เป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เออ ครับ เออ
คือการอภิปรายวันแถลงนโยบายของนายกอนุทินของคุณเลิศศักดิ์ที่เรานำเอามาเสนอเมื่อวานนั่นแหละ
อา ครับ ใช่ครับ
ถ้าจะมีการสืบสวนสอบสวนอะไรนะคะ
เออๆ
หลังจากนี้ควรจะต่อยอดจากการอภิปรายของคุณเลิศศักดิ์
อา
เพราะว่ามันดูเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดอะ
เออ ๆ เออ
เพราะณวันนี้นะคะเอ่อนักข่าวนักข่าวที่เขาเปิดโปงอ่ะเขาก็เอาเอกสารการโอนเอ่อคริปโตอ่ะที่สิงคโปร์
ครับ อืม ๆ อืม
มาเปิดเผยซึ่ง
ครับ
เพื่อความเป็นธรรมกับคุณสฤณีอ่ะคุณสฤณีบอกว่าไม่มีเอกสารนั้นน่ะก็เพราะคุณสฤณีไม่ได้มีอยู่ในมือไงแต่คุณสฤณีเห็นเอกสารที่ถูกเปิดเผยโดยนักข่าว
อืม อืม ๆ อะฮะ ครับ
ที่เขาไปเอาหลักฐานมาจากสิงคโปร์
อืม
ใช่ป่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยคุณผู้ชมมันเป็นการเปิดเปิดแบบเปิดแบบไม่เป็นทางการอ่ะเปิดแบบไม่เป็นทางการก็คือเป็นการเปิดจากเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ทางการเงินคือคุณสฤณีใช่ไหมคะ
อืมอืมใช่ ครับ อืม อืม ครับ
คือดิฉันจะไม่เรียกคุณสฤณีว่าผู้เชี่ยวชาญทางการเงินนะคะดิฉันจะเรียกคุณสฤณีว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางการเงินก็แล้วกัน
เออ ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรปัญญาชนสาธารณะอ่ะเขามีภาษาเรียกกันแบบนั้นอ่ะก็เป็นการเปิดจากคุณซึ่งถามว่าคุณสฤณีเนี่ยเป็นคนที่มี
เออๆ ครับ อืม
ทุนสังคมสูง คนที่มีทุนสังคมสูงแปลว่าเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือสูงเพราะว่าก็เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือเกี่ยวกับการเงินพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์อะไรออกมาเยอะแยะเพราะฉะนั้นถือว่าคุณสฤณีเนี่ยก็เป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงอ่ะทีนี้คนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงออกมาเปิดเผยเรื่องนี้มันก็มีแนวโน้มว่าคนก็จะให้ความเชื่อถือดังนั้นสิ่งที่คุณ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เปรียบเทียบระหว่างคนคนอย่างดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคมต่ำสมมติว่าดิฉันเขียนอะไรไปเนี่ยคนจะไม่เชื่อเพราะเป็นคนไม่มีต้นทุนทางสังคมเนื่องจากเป็นหญิงบ้าหญิงชั่วเป็นนางแบกเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม อืม ๆ ครับ
เอ่อพูดอะไรไปคนก็บอกว่าอ๋อมามาเข้าข้างเพื่อไทยมาแก้ต่างให้เพื่อไทยอันนี้ถือว่าเป็นคนที่มี credibility ต่ำพี่แขกนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่แขกจะพูดเรื่องอะไรอ่ะคนก็จะ
อาๆ ครับ
ไม่ให้ราคาอ่ะคนไม่ให้ราคาแต่คุณสฤณีอ่ะเป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงกว่าดิฉันประมาณแปดร้อยเท่าดังนั้นเวลาคุณสฤณีพูดอะไรอ่ะคนก็จะให้ราคาคนให้ราคาด้วยการอะไรคะนักข่าวชั้นนำหรืออินฟลูแขนงอื่นๆก็จะไปคอมเมนต์เก่งมากดีมากคนได้รางวัลพูลิตเซอร์ดีจริงๆโอ้ถ้าไม่มีคุณสฤณีพวกเราจะไม่มีวันเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้
อืม ครับ อืม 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 ๆ อา อืม
มันก็จะยิ่งเติมราคาให้คุณสฤณีสูงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการเปิดเผยของคุณสฤณีมันก็เลยทำให้คุณวรภัคเสียหายเยอะเพราะว่ามันมันเป็นการเปิดเผยโดยคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงไง
อืม อะฮะ อา อืม ๆ
เป็นเช่นนั้นแต่แต่ถ้าแต่ถ้าถามดิฉันเนี่ยดิฉันจะบอกว่าการอภิปรายของคุณเลิศศักดิ์ต่างหาก
อืม ครับ อือฮึ อืม
ที่เป็นชิ้นเป็นอันและหน่วยงานภาครัฐหรือองค์กรอิสระที่ดูแลกำกับเรื่องนี้ควรจะเริ่มต้นจากจุดนั้น
อืม ครับ
แล้วไปแสวงหาข้อเท็จจริงว่า
อืม ๆ
คุณวรภัคอะหรือภรรยาคุณวรภัคได้รับผลประโยชน์จากคุณเบนสมิธจริงหรือไม่แล้วแล้วผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นเป็นผลประโยชน์ที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม อืม อืม
มันควรจะเริ่มต้นการคุยแบบนี้
อื
แล้วก็มันควรจะเริ่มต้นจากการที่เราต้องต้องถามว่าแล้วเบนสมิธคือใครเพราะตอนนี้คนมีแนวโน้มที่จะ
ม ๆๆ อืม
jump to the conclusion ว่าเบนสมิธคือนักฟอกเงิน
ครับ อืม
แต่ถามว่าแต่จริงๆแล้วเขามีหมายจับจากประเทศต่างๆแล้วหรือยัง
อืม
เขาถูกขึ้น blacklist จากประเทศต่างๆแล้วหรือยังแล้วคนที่โดนยึดทรัพย์โดยรัฐบาลอเมริกามันใช่เบนสมิธเหรอ
ครับ
หรือมันเป็น Prince Holding Group แล้ว Prince Holding Group เอาเงินมาให้เบนสมิธบริหาร
อือฮึ
แต่การที่เบนสมิธบริหารเงินให้ Prince Holding Group เงินก้อนนั้นน่ะ เป็นเงินขาวหรือเงินเทา
อืม
คือเวลาเราดูว่าใครทำอะไรผิดอ่ะ มันต้อง มันต้องแยกออกเป็นเรื่องๆให้ชัดเจนก่อน
อื
ทีนี้เบนสมิธบริหารเงินให้
อ ๆ ๆ
Prince Holding Group แล้วเบนสมิธสัมพันธ์กับคุณวรภัคในฐานะอะไร
ครับ
แล้วคุณวรภัคไปสัมพันธ์กับ
อืม
บี ไอ ซี อย่างไร
อืม
อย่างเป็นชิ้นเป็นอันไหม
อือฮึ
แล้ว บี ไอ ซี มันมาเกี่ยวข้องกับเบนสมิธอย่างไร
ครับ
แล้วความเกี่ยวข้องระหว่าง บี ไอ ซี กับเบนสมิธใน part นั้นน่ะ เฉพาะ part นั้นน่ะ
อะฮะ
มันเป็นความเกี่ยวข้องที่เทาหรือขาว
อะฮะ ครับ
คือมันต้องแยกไง มัน มันไม่ใช่มาเหมารวมว่า
อืม
บี ไอ ซี ทั้งหมดเป็นเทา Prince
อืม
เพราะว่า Prince Holding Group ถูกอายัดเงิน ถูกอายัดบัญชี
อือฮึ
ดังนั้นทุกๆคนที่ไปเกี่ยวพันกับด้านใดด้านหนึ่งของคนเหล่านี้เท่ากับเทา
อืม
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเทาประมาณ
อือ ๆ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
อืมๆ
แต่ตอนนี้เรามีแนวโน้มจะคิดว่ามันเทา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง
ครับ
และไอ้เทา
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมันต้องเริ่มต้นจากไหน ดิฉันก็บอกว่าก็ทุกคนต้องไปเริ่มต้นจากการอภิปรายของคุณเลิศศักดิ์ไหม เพราะคุณเลิศศักดิ์เนี่ยอภิปรายว่าเรื่องคดีความหรือข้อร้องเรียนต่อคุณวรภัคเนี่ย
อืม ครับ
มันยังอยู่ในกระบวนการ
อืม
มันยังไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิด ดังนั้นมันควรรอการพิพากษาคุณวรภัคออกมาให้ให้เคลียร์ก่อนไหม แล้วค่อยตั้งเขาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง
อืม อ
เรื่องมันืมีแค่นี้ป่ะ
ม ครับ ครับ นะครับ
แต่ถ้าคุณจะบอกว่า บี ไอ ซี หรือ Prince Holding Group เนี่ยเป็นทุนเทาจากเขมร คุณก็ต้องไปโฟกัสที่ Prince Holding Group ไม่ใช่ว่าเอาทุกอย่างมายำรวมในในหนึ่งกะละมังอ่ะ
อืม ครับ
พอเอาทุกอย่างมายำรวมในหนึ่งกะละมัง
ๆ
มันหาต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ไม่เจอว่าสรุปเรื่องนี้คือเรื่องอะไร สรุปเรื่องนี้เนี่ยอยากโจมตีอนุทินว่าไปตั้งคนเทาๆมาเป็นรัฐมนตรี
อืม อืม
เหรอ
อืม อื
เหรอ อันนี้คือต้องการกระทบชิ่งไปที่อนุทินเหรอ
ม ๆ ๆ ครับ
หรือ
อืม
ทุกอย่างอยากจะลากเรื่องสแกมเมอร์เขมรไปที่แพทองธารไปที่ทักษิณไปที่เศรษฐาเหรอ
อืม อืม ๆอืม
คือต้องการอะไร
อืม อืม เพราะว่าเอ่อคุณเออ
และถ้าต้องการกระทบไปที่คุณอนุทิน คุณก็ต้องเริ่มด่าที่ตัวคุณเองก่อนนะโรมกับรัชนกอ่ะ เพราะคุณสองคนเป็นคนโหวตอนุทินเป็นนายก
อืม ครับ
หรือต้องการกระทบไปที่ธรรมนัส
เออ
อ้าวแล้วธรรมนัสร่วมรัฐบาลกับใคร
เออ
กับอนุทิน อ้าวแล้วใครโหวตอนุทินเป็นนายก
เออ ๆ
คือ
เออ
คือมันมันมันงงไปหมดอะว่าสรุปแล้วเรื่องเนี้ย ปลุกกระแสเรื่องนี้มาเพราะต้องการแก้ปัญหาสแกมเมอร์จริงๆ หรือต้องการใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือ
อืม อืม
โจมตีทางการเมืองต่อศัตรูทางการเมืองหรือศัตรูทางผลประโยชน์ของตัวเองที่ขัดกันอยู่ระหว่างเสือสองตัวที่อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ค่ะ ครับ อืม ๆ
สรุปเรื่องนี้เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เออ
แล้วส่งงานให้นักการเมืองฝ่ายค้าน
อืม
ทำหรือเปล่า
อืม อันนี้ก็น่าคิดนะครับ
แล้วช่วงนี้ใกล้เลือกตั้ง
เนาะ อืม
ใกล้เลือกตั้งแล้วนะพงษ์เขาบอกว่า
<chuckles> ต้อง ต้องใช้เงินนะ
เออไม่รู้
<laughs>
ใกล้เลือกตั้งต้องหาคะแนนนิยม
อ๋อ
ไม่ใช่ใช้เงินต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต้องมีเรื่องการเปิดโปงแฉนู่นแฉนี้ให้คนแบบ
<laughs> เออ อา ๆ
จดจำชื่อได้เธอนี่จิตใจสกปรกนะพงษ์คิดถึงเรื่องไม่ดีใส่ร้ายคนอื่นเอาพงลงเอาพงลง
เพื่อกลบ เพื่อ เพื่อกลบ <laughs> <laughs>